ชำระค่าบริการเคเบิลทีวีที่ 7 11 ลุ้น iPad และลุ้นดูเคเบิลทีวีฟรี รางวัลที่ หนึ่ง iPad Wi-Fi สิบหก จิกจำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลที่ สอง ดูเคเบิลทีวีฟรี สาม เดือนจำนวน ห้า รางวัล และรางวัลที่ สาม ดูเคเบิลทีวีฟรี หนึ่ง เดือนจำนวน ยี่สิบ รางวัล จับรางวัลและประกาศผลครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดูเคเบิลทีวีฟรี สาม เดือนจำนวน สอง รางวัล ดูเคเบิลทีวีฟรี หนึ่ง เดือนจำนวน สิบ รางวัล จับรางวัลและประกาศผลครั้งที่ สอง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า iPad Wi-Fi สิบหก จิกจำนวน หนึ่ง รางวัล ดูเคเบิลทีวีฟรี สาม เดือนจำนวน สาม รางวัล และดูเคเบิลทีวีฟรี หนึ่ง เดือนจำนวน สิบ รางวัล ขั้นตอนการร่วมสนุก หนึ่ง ชำระค่าเคเบิลทีวีที่ 7 11 ภายในระยะเวลาที่กำหนด สอง ลุ้นของรางวัลโดยการกรอกข้อมูลตัวเลข ที เอ็กซ์ ดอท ไอ ดี ที่อยู่บนใบรับฝากชำระได้ที่ 7 11 และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ร่วมสนุกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เคเบิลทีวีไทยแลนด์